ค่ะไปต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นจัดพิธีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทุนค่ะ นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการมูลนิธิคุณพุ่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวอรยาชาญเดชสิทธิกุลรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะจัดอยู่ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงพระเมตตาประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการที่มีฐานะยากจนในประเทศนะคะตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา โดยได้เสด็จประทานทุนด้วยพระองค์เองให้กับเด็กพิการในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อให้ผู้ปกครองนำไปพัฒนาบุตรหลานให้ได้รับการพัฒนาสมรรถภาพและการศึกษาที่ตรงตามความต้องการ ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมูลนิธิคุณพุ่มได้ประทานทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทุนทุนละ ห้าพัน บาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เด็กพิการและครอบครัวรวมถึงเป็นการพัฒนาศักยภาพเด็กและผู้พิการให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ
ครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่นายทรงพลใจกลิ่มครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหรือพ่อเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ป่วยออทิสติกและกับผู้พิการซ้ำซ้อนทางสมองนั่นเองนะครับ